โอ้ยไม่ได้วิ่งมาพี่รุ่ง วิ่งมาหาน้องดาวพระศุกร์น้องดวง หายน้องดาวพระศุกร์วิ่งมาหาโอ้ย มาแล้วสามพี่น้องมาแล้ว
ไม่
พี่มันพี่มันโอ้ยโอ้ยรีบวิ่งเลยดูดูดูรีบวิ่งหาพี่เขาเลย โอ้ ค่ะสวัสดีแม่แม่นะคะวันนี้มาเที่ยวป่ากันนะคะแม่แม่มา กันทุกเชือกเลยนะคะ มากันหมดทั้งบ้านเลยครับแม่แม่เอ้าเอ้า มามามาอุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนี้กล้าวิ่งเล่นคนเดียวละ มาเร็วมาเร็ว นู่นพี่รุ่งอยู่นู่นค่ะ สวัสดีแม่แม่ครับผม ใต้ท้องแม่ปลอดภัยที่สุดนะคะ เฮ้ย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  มาแล้วมาแล้ว แม่แก้วกับอ่า น้องดวงอยู่หลังนู่นนะคะคุณแม่นู่นอยู่ทางนู่นนะคะ นู่นนะคะ เฮ้ยเฮ้ย เดินไวแท้น้องดาวพระศุกร์เฮ้ย ดูดูทำดูดูทำดูดูทำ หาที่เล่นน้ำหรือเปล่าแม่แก้ว เออแม่แสนขออภัยค่ะ นู่นแม่แก้วกับน้องดวงอยู่นู่นนะคะแม่แม่ ว้าย โอ้ยไม่ได้วิ่งมาพี่รุ่ง วิ่งมาหาน้องดาวพระศุกร์น้องดวง หายน้องดาวพระศุกร์วิ่งมาหาโอ้ยหลานเนาะ หายน้องค่ะแม่แม่ รีบวิ่งอย่างเร็วเลย หายน้องดาวพระศุกร์ หายน้องไม่ได้เลยใช่ไหมลูก คิดถึงพี่ดวงครับ คุยอะไรกัน บรรยากาศช่วงเย็นนะคะคุณแม่ค่ะ มาแล้ว มาแล้วสามพี่น้องมาแล้ว
ไม่ลูก
พี่มันพี่มันรีบหลบเลย สามพี่น้องมาแล้ว อันนี้กินไม่ได้ลูก อันนี้เขาไม่ให้กินนะคะ อันนี้กินไม่ได้ลูกเขาไม่ให้กินกินได้พ่อให้กินแล้ว อืมเขาห้ามกินเนื้อเป็นช้างพี่มอนบอก เขาห้ามกินเนื้อเป็นช้าง โอ้ยโอ้ยรีบวิ่งเลยดูดูดูรีบวิ่งหาพี่เขาเลย โอ้เพื่อนใหม่ รีบวิ่งเลยรีบวิ่งเลย ไหนน้องดาวพระศุกร์ เห็นพี่งามตารีบวิ่งหาเลย
น้ำตาจะไปไหน
งามตากลัว
ไปไหน อู้อู้อู้
อืม
อู้อะไรวะ อะไรวะ เยอะแยะเลย ไปกับเขาด้วยบ่ เดี๋ยว ไปกับเขาด้วยเหรอ
<laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิมไปเล่นน้ำบอกสิ ดูดู ดูนางดวงสำรวจ สำรวจรถพี่มอน นู่นพี่เวียไปเล่นน้ำแล้วม่อนอย่าไปละ ทำไมไม่ใส่กางเกงขาสั้นมาแล้วไปวะไปวะ
จะฟังทางหน่อยพอดีว่าหนูเผลอเหยียบน้ำ
โอ้ ไม่ต้องใส่ก็ได้จะใส่รองเท้าลงน้ำยังไง
เอ้าก็ ก็หนูเหยียบน้ำอ่ะ
มันไม่ต้องลงหรอกเท่านั้นเดี๋ยวไปลงตรงนั้น
ไม่ เอาขาออก
มันไม่ได้ลึกหรอกตรงนี้มันมันลงเล่นยาก
ไม่ดูเอา เอาขาออก
โอ้ ลงน้ำยังจะเอารองเท้าไปเนาะ
ก็พี่ ก็หนาพี่เลี้ยงใส่รองเท้าลงได้เลย ลงไปเลย
อืม ลงน้ำไหมล่ะน้องดวง ดูน้องดาวพระศุกร์พ่อ น้องดาวพระศุกร์จะลงน้ำ จะลงน้ำแล้วล่ะครับ เนาะ ไปวะละ ลงเล่นน้ำวะ ไม่มีค่ะไม่มีอะไรมาป้อนอ่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะพี่รุ่ง ดูน้องดวง มาแล้วพี่รุ่งมาแล้วไปค่ะไป รุ่งไปแล้วนะคะ เด้อยิงดวง เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย